อ่ะพอสถานะนะครับขึ้นเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเราก็ลองกลับไปดูที่ Facebook กันก่อนเลยนะครับ อ่ะเอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับเอาวันนี้นะครับผมจะมาสอนเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดนะครับใน Facebook นะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะที่ไลฟ์สตรีมเกมนะครับหรือว่าไลฟ์สดขายของนะครับอะไรมียอดคนดูน้อยนะครับอยากจะเพิ่มอ่ายอดคนดูไลฟ์สดนะครับก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะผมจะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้นะครับ อ่ะคุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับเพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์กันก่อนได้เลยนะครับ อ่ะแล้วก็กดเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้นะครับ อ่ะเราก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม เค ที เอช ดอท คอม กันแล้วนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกนะครับก็ให้คลิกมาที่สมัครสมาชิกกันก่อนเลยนะครับ อ่ะเขาจะมีนะครับให้เราใส่ชื่อผู้ใช้งานนะครับอีเมลชื่อจริงนามสกุลรหัสผ่านนะครับ ข้อมูลตรงนี้นะไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะครับจะใส่ข้อมูลอะไรก็ได้นะครับแต่ว่าต้องจำอ่าอีเมลแล้วก็รหัสผ่านไว้ด้วยนะครับ ต่อมานะครับอ่ะก็อย่าลืมติ๊กที่ด้านล่างกันด้วยนะครับสองช่องตรงนี้นะครับแล้วก็กดสมัครสมาชิกกันได้เลยนะครับ หรือใครนะครับที่ไม่อยากกรอกข้อมูลนะครับไปยุ่งยากนะครับก็สามารถสมัครใช้งานนะครับด้วยบัญชี Google หรือว่า Gmail ด้านล่างตรงนี้ได้นะครับ เอาพอเราสมัครใช้งานกันเรียบร้อยนะครับก็กดย้อนกลับมานะครับ สำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google นะครับก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างตรงนี้เลยนะครับ สำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้ก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปนะครับ อ่ะเราก็ได้เข้ามาในเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม เค ที เอช ดอท คอม กันแล้วนะครับพอเข้ามาแล้วนะครับเราก็มาดูที่ด้านบนตรงนี้เลยนะครับจะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้บริการนะครับ จะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ Instagram TikTok YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ ในส่วนวันนี้นะครับเราจะมาใช้ส่วนของแพลตฟอร์ม Facebook นะครับก็คลิกเข้าไปที่ Facebook เลยนะครับ อ่ะเราก็มาดูที่หมวดหมู่นะครับวันนี้เราจะเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดนะครับก็เลื่อนมาด้านล่างตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกที่เพิ่มคนดูนะครับอ่า live stream เอส สาม ตรงนี้นะครับ เราก็มาดูที่บริการกันต่อนะครับ ในบริการนะครับก็จะมีอยู่หลายบริการเลยนะครับให้เราเลือกใช้งานนะครับก็จะมีอ่าระยะเวลานะครับในการขึ้นของคนดูนะครับตั้งแต่ สามสิบ นาทีนะครับถึง สองร้อยสี่สิบ นาทีกันเลยนะครับอ่าเราก็จะมี rate ราคานะครับของบริการที่แตกต่างกันไปนะครับก็เลือกได้เลยนะว่าจะเลือกใช้เป็นบริการตัวไหนนะครับ อ่าผมจะเลือกเป็นบริการตัวแรกตรงนี้เลยนะครับ พอเราเลือกบริการกันเรียบร้อยด้านล่างตัวนี้ก็จะเป็นคำอธิบายของบริการนะครับ ต่อมาในส่วนของลิงก์นะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ Facebook กันเลยนะครับ อ่าเราก็มาที่หน้าไลฟ์สดนะครับที่เราต้องการจะเพิ่มยอดคนดูนะครับอ่าเราก็ต้องอ่าคัดลอกลิงก์นะครับด้านบนตรงนี้เลยนะครับอ่าของไลฟ์สดนะครับแล้วก็นำมาวางนะครับ อ่าแล้วก็ในส่วนปริมาณนะครับอยากเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดไปกี่คนนะครับก็ใส่ได้เลยนะครับ อ่าผมก็จะใส่ไปที่หนึ่งร้อยนะครับ พอเราใส่กันไปเรียบร้อยค่าบริการเขาจะคำนวณให้เราแล้วนะครับอ่ะคุณผู้ชมก็แค่กดสั่งซื้อไปนี่ครับ กดสั่งซื้อก็เรียบร้อยนะครับก็จะขึ้นแบบนี้นะครับระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ ต่อมานะครับก็ให้คุณผู้ชมมาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อนะครับ ในหน้านี้ก็จะมีเลขออเดอร์ที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบริการที่เราเลือกมานะครับ อ่าเราก็จะเป็นลิงก์นะครับของไลฟ์สดที่เราใส่เข้ามาตรงนี้ก็แนะนำให้คลิกเข้าไปเพื่อเช็คดูด้วยนะครับว่าลิงก์ไลฟ์สดถูกต้องหรือเปล่าเนี่ยเพราะถ้าอ่าคุณผู้ชมใส่ลิงก์ไลฟ์สดมาไม่ถูกต้องยอดคนดูก็จะไม่เพิ่มขึ้นนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นวันเวลานะครับที่เรากดสั่งซื้อไปนะครับแล้วตรงนี้ก็จะเป็นสถานะนะครับของเว็บไซต์นะครับตอนนี้นะครับขึ้นว่าเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ อ่ะพอสถานะนะครับขึ้นเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเราก็ลองกลับไปดูที่ Facebook กันก่อนเลยนะครับ อ่าตอนนี้ครับยอดคนดูไลฟ์สดของเราเนี่ยครับก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับก็ขึ้นมาถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าคนกันแล้วนะครับอ่ะก็ถือว่าขึ้นมาเร็วมากๆเลยนะครับเราก็ได้สั่งซื้อไปประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีเองนะครับตอนนี้ยอดก็ได้ขึ้นมาแล้วนะครับ อ่ะก็ถือว่าขึ้นมาไวมากๆนะครับ ต่อมานะครับพอยอดคนดูไลฟ์สดขึ้นกันแล้วนะครับก็ให้กลับมาที่เว็บไซต์กันเลยนะครับ อ่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะที่ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์แล้วนะครับและเกิดมียอดจำนวนเงินนับในเว็บไม่เพียงพอนะครับอ่ะหรือว่าเพิ่งเข้ามาใช้งานใหม่นะครับแต่ยังไม่เคยเติมเงินกันเลยนะครับก็ให้คุณผู้ชมกดมาที่เมนูเติมเงินตรงนี้นะครับ ในเมนูเติมเงินครับก็จะมีเราเลือกหลายช่องทางเลยนะครับช่องทางแรกก็จะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะครับ อ่ะช่องทางนี้นะครับคุณผู้ชมก็แค่มาใส่จำนวนเงินที่เราต้องการเติมด้านล่างตรงนี้นะครับขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งบาทนะครับ อ่ะแล้วก็กดเติมเงินเข้าไปนะครับเขาก็จะมี คิว อาร์ Code นะครับขึ้นมาเอาสแกนกันแล้วนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นการโอนเงินแนบสลิปทุกธนาคารนะครับก็คัดลอกเลขบัญชีตรงนี้เลยนะครับ อ่ะแล้วพอทำรายการเรียบร้อยก็นำสลิปมาแนบด้านล่างตรงนี้แล้วก็กดยืนยันนะครับ ต่อมาก็จะเป็นช่องทางอังเปา Wallet นะครับแล้วก็จะเป็นช่องทางชิวเพย์นะครับอ่ะในช่องทางนี้ก็จะมีหลายช่องทางให้เลือกใช้นะครับก็จะมีตั้งแต่การสแกน คิว อาร์ Code True Money Wallet แล้วก็ธนาคารต่างๆรวมถึงตู้บุญเติมนะครับก็สามารถใช้กันได้นะครับ และต่อมานะครับก็จะเป็นช่องทางคริปโตนะครับและในทุกช่องทางเขาจะมีคำแนะนำในการเติมเงินด้านบนแบบนี้นะครับอ่ะคุณผู้ชมเลือกเติมช่องทางไหนนะครับก็อย่าลืมอ่านคำแนะนำนะครับก่อนที่จะเติมเงินกันด้วยนะครับ อ่ะต่อมานะครับ อ่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์แล้วนะครับแล้วอ่ะอยากจะแนะนำนะครับให้เพื่อนๆนะครับได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เหมือนกันนะครับอ่ะขอให้คุณผู้ชมนะครับกดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้เลยนะครับ อ่ะแล้วก็มากดคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับแล้วก็แชร์กับเพื่อนๆนะครับหรือว่าคนรู้จักที่ต้องการจะใช้งานเว็บไซต์ได้เลยนะครับอ่ะโดยที่ให้เพื่อนๆนะครับหรือว่าคนรู้จักนะครับได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์ผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้ตรงนี้นะครับอ่ะคุณผู้ชมก็จะได้อัตราค่าแนะนำกันด้วยนะครับถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะครับและหากว่าคุณผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาใช้งานแล้วนะครับเกิดติดปัญหาในการใช้งานนะครับอ่ะก็ให้กดกลับมาที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้นะครับแล้วก็มาที่เมนูติดต่อแอดมินกันเลยนะครับ อ่ะเขาจะมีเราเลือกติดต่อแอดมินสองช่องทางนะครับจะมีเป็นตัวช่วยเหลือและช่องทางไลน์นะครับอ่ะตรงนี้ถ้าเกิดว่าติดปัญหาอะไรนะครับก็เลือกติดต่อแอดมินกันไปเลยนะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีข้อมูลนะครับมาบอกกับคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจจะใช้งานเว็บไซต์นะครับผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับอ่ะก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ